พี่น้อง ตรงนี้คือ ตาข่ายอันใหม่ที่สั่งมา มาใช้สำหรับพันธุ์อาเมาโตเมะเนาะ พันธุ์นี้เขาเจ้าผิวบอบบาง ก็คิดว่าอันนี้ก็คือสิยาซาชิ คือสิดีต่อผิวของสตรอเบอรี่หลายกว่าจั่งซี้นะ ก็เลยสั่งมาใหม่เนี่ย อันแบบเนี้ย สิลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิดี มันสิเวิร์กบ่จั่งซี้นะ นี่ เห็นบ่ อันนี้มันก็คือสิยาซาชิ มันก็คือสิดีต่อผิวสตรอเบอรี่นะ เนี่ย เอามาลองปูเบิ่งเนาะ อันเนี้ย แบบนี้ก็แบบนี้ อันนี้มันก็สิยาซาชิกว่าซั้นเดะเดี๋ยวนี้ ตรงนี้คือพันธุ์โออิชิเบอรี่เนาะ โอ้ย โออิชิเบอรี่กำลังสิออกชุดใหม่ ใหญ่เร็วๆ เด้ออีหล่าเด้อ ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อร่ำเลย เห็นไหม ลูกใหญ่เนาะ ใหญ่เร็วเด้ออีหล่าเด้อ ลูกใหญ่โพดใหญ่โพ บักแตงโมบักมี่เนาะ <laughs> เห็นไหม เดี๋ยว ปูชีส แบบปุจิปุจิ อันนี้เนาะ เอามาให้เบิ่งกันพี่น้อง แบบนี้มันก็คือสิดีต่อผิวของสตรอเบอรี่หลายกว่าจั่งซี้นะ อันพันธุ์เขาเจ้าผิวบอบบางนี่ก็ต้องเฮ็ดไปตามพันธุ์ ผิวพรรณของสตรอเบอรี่เด้ อันนี้แล้วก็เฮ็ดเบิ่ง เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เฮ้ย มาลูกใหญ่เป็นตาแซ่บแท้ <laughs> เนาะ เรียนรู้กันไป เฮ็ดกันไป เรียนรู้กันไป อันใบนี่มันบังนี่ ต้องดึงเอาออก ให้มันโดนแดดหลายๆ มันจั่งแซ่บ สตรอเบอรี่นั่น ถ้ามันบ่โดนแดดมันบ่แซ่บเด้ เนาะ อันนี้เก็บภาพมาฝากกันเนาะพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่งโออิชิเบอรี่ เป็นตาแซ่บแท้นี่แหม งามบ่